โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยแอดเคสล็อตนั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ Gemstones Gold ทองยังไม่ดีของเราเองจนไปหมดรักนะคุณทอง ตามหากระบะ400บาทไปไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่มกันเลยดีกว่านะจวด ตะโกนทำไม กูเรียงชอบก่อนจะรับชมคลิปนะครับไม่แนะนำไปทำตามให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ดูอยู่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อ เกมเนี่ยใหม่ๆผมว่าซื้อคุ้มกว่านะใหม่ๆซื้อคุ้มกว่าวันนี้เดี๋ยวลองซื้อแบบ จัดหนักจัดเต็มไปเลยมันต้อง ซื้อทั้งเกม จ่ายไม่จ่ายไม่รู้นะขออย่าซื้อก็แล้วกัน <laughs> ห้าไม้มันต้องมีสักไม้แหละถึงมันจะใช้ไม่ได้ก็เถอะทฤษฎีห้าไม้ ไปไม่เคยใช้ได้หรอก ชอบก็จัดประหยัดทำไป ซื้อจนกว่าจะเจ๊ง แปลกๆครับเขามีแต่ซื้อจนกว่าจะจ่ายไอ้ช่องนี้ทำคอนเทนต์แปลกว่ะซื้อจนกว่าจะเจ๊ง มีคนบอกให้ทำคอนเทนต์นะซื้อไล่ตั้งแต่ bet 10จนถึง bet 100ลองดูปะล่ะ เกมเนี่ยไม่ ตังจะถึงปะล่ะ
Let's dig up some treasure.
ดีๆลูกเพ่ กระบะทองสักสองกระบะก็คุ้มแล้วเกมเนี่ย ผมชอบที่เวลามันลง scatter สองตัวบวกให้5หมุนนะอยากให้เกมอื่นๆเป็นแบบนี้บ้าง ไม่เห็นมีเลย8หมุนครับ ใจมา และกระเพชรเขียวนั่นแหละสวยงามพระแปดไม่มีตัวแต่ต่อแล้วก็แร่เหล็กสวยงามพระแปดอีกทั้งรอบอ๋อแล้วก็เบรก สะสมตัวคูณไปอันนั้น6หมุน ว่ามีสิทธิ์เจ๊งว่ะ <laughs> มีโอกาสเจ๊งอะเอาดิ ตามมุนนะ นั่นแหละเหล็กมาเหล็กมาแล้วก็นั่นแหละตามเงินมาสวยงามพระแปดแล้วก็ไม่มีตัวใจต่อโอ้ลูกเพ่ มันน่าจะไปต่อได้สักหน่อยนะ เอ๊ะ ซื้อไปเท่าไหร่ <laughs> ซื้อไป3,000 กว่า <laughs> โอเคอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะมากอ่ะสองสุดท้ายครับ นั่นแหละเขียวมากน้ำเงินต่อบ่โอ้น้ำเงินเบรกครับหมุนท้ายว่ะจาน ไม่น่าจ่ายน้ำเงินไปละ
The earth hides its treasures well, but not from me.
กูเลยอยากชอบแล้ว ไปต่อ ไม้แรกไม่จ่ายไม่เป็นไร
One more.
เอาเดี๋ยวโอ้โห ก็เพิ่งพูดไปอยู่เมื่อกี้ว่าจะทำคอนเทนต์ซื้อตั้งแต่10 บาทจนถึงเป็นร้อย
Here we go.
โอ้ อะไรก็ไม่รู้บุ สภาพ
Ooh, let's find some more gems.
10 บน 9 หมุนครับ
One more. Oh, I got more.
เป็นไง ของดีเขาทำกันอย่างนี้ <laughs> ไอ้กูอยากให้เกมอื่นเป็นอย่างนี้บ้างวะทำไมเกมอื่นไม่เป็นอย่างนี้อะ ป๊าบอะไรน้ำเงินบอแล้วก็น้ำเงินมาสวยงามพระแปดหัวใจต่อหัวใจต่อ โอ้ อะไรวะนะ
Oh, my precious.
แต่เสียดายมากกว่านี้ถ้ามันมีกระบะทองปนอยู่ด้วย เนี่ยคูณ30จัดน้ำเงินโอ้ คูณ30จริงเถอะ
Scatter.
อะไรวะเนี่ย โอ้จาน6 หมุนนะ ไม่มีตัวจ่าย5 หมุน ปั๊บปั๊บปั๊บ นั่นเลยครับ แล้วก็ไม่มีตัวจ่ายต่อ น้ำเงินมาหัวใจบอ ไม่มีตัวจ่ายครับ มันน่าหงุดหงิดตรงนี้แหละเกมนี้คอมโบยาก <laughs> มันจะจ่ายแบบเต็มเต็มบึ้มบึ้ม2 รอบ 3 รอบแค่นั้นเองผู้ชมไม่เกิน3 คอมโบเท่าที่เห็นนะ เท่าที่เห็นไม่เคยเกินนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ย2ใช่ป่ะ
Scatter.
แล้วก็เห็นไหม2ส่วนมากก็จะ2ประมาณนี้ผู้ชมไม่น่าไปเกินนั้นได้ ยากอยู่ครับถ้าไปเกินนั้นได้ผมว่าน่าจะมีแพงระดับหนึ่งอยู่นะ
The earth hides its treasures, my but not from me.
แล้วก็ผ่าน ไป 1,162.50 บาท 50 สตางค์ผู้ชมเอ้ย ปกติ ไม่ทำมันละเบ็ด10ถึงเบ็ดเนี่ยวันหลังก็ทำก็แล้วกันเอาเบ็ด50ไปรอดก่อนเมื่อวานซื้อเบ็ด50ดีวันนี้ซื้อเบ็ด50เปิดหัวดีแต่ไอเนี้ยเกมเนี้ยวันเริ่มไม่ดีละ
Let's dig up some treasure.
ไป 10 หมุนครับ เจอกระบะทองจังๆสักกระบะน่าจะใช้ได้อยู่ คุณ100 คุณ200อะไรเงี้ยผู้ชม <laughs> ก็หวังสูงไว้ <laughs> กระดาษคูณ5มันยังไม่แตกให้มึงเลยเพี้ยน8 หมุนครับ ไม่มีตัวจ่าย ปั๊บปั๊บปั๊บโพรามาสวนงาพระแปด และก็ดอกจิก และก็ม่วง3 คอมโบปั๊บ ไม่แพงแหละแต่สะใจ
มันจะหอม
พันโลใหญ่ดอกจิกติดจอ1,125 บาทผู้ชมยังไม่ได้ใกล้เคียงสุดนะมึงดีใจไปไหน <laughs> 7หมุนลูกพี่อย่างน้อยสะสมตัวคูณมาคูณ15เนี่ย มันต้องมีสักบึ้มหนึ่งนะอ่ะ5หมุนครับ ไม่มีตัวจ่ายครับ one more 4หมุน ไม่มีตัวจ่ายครับ3หมุน ปั๊บปั๊บปั๊บโพดำมาสวยงามพระรามแปดแล้วก็ดอกจิกมาสวยจัดปลาจิกเขียวบ่ เขียวไม่ลงเวอร์
Precious.
มันไม่ได้แพงอ่ะ ตัวคูณมันก็ไม่ได้อลังการขนาดนั้นทำไมโอ้โหชัดเจนนะเจ๋ง ไม่ต้องรอดูเลยบุญท้ายยาก
Hides his treasures well,
บอกเลย
but not for me.
<laughs> อันนี้มาที่เท่าไหร่มาที่3หรอใช่ปะมาที่3นี่ มาที่4หรือเปล่าวะ
One more.
ขอโทษกูลืมนับ <laughs> ประสาทไม่เป็นไรจะไม้3ไม้4ไม่รู้แต่กูซื้อจนกว่าจะเจ๊งเอาดิ ผมพ่นปากได้ไหม
Here we go.
ซื้อจนกว่าจะจ่ายผู้ชม
Let's
อันนี้น่าจะมาที่4ไม้ที่4นะถ้าผมจำไม่ผิด10หมุนครับ โแดงมา แล้วก็แต่เหล็กมาชมพูต่อบอไม่ใช่ชมพูดิแดงดิใช่ปะ
Lucky.
แดงเถอะ8หมุนนะ ไม่มีตัวจ่ายครับ7หมุน
Scatter.
ไม่มีตัวจ่ายอีก6หมุน แล้วก็นำขึ้นมาสวยทองนะทองนะทองจัด แล้วก็ผ่านไป
Oh, my precious.
<laughs> 6หมุนเลยตัวคูณมันยังคูณ9อยู่เลยมันจะเอาอะไรมาจ่ายก่อนละไอ้เทส เฮ้ย เพิ่มอีกสัก30ได้ปะ คูณ30อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดำครับ ดอกจิกบอแล้วก็ดอกจิกมาสวยงามพระรามแปดต่อด้วยหน้าทองไม่ทองแล้วขอรับตัดอีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่หูนี่เนี่ยจัด มันไม่ได้แพงมากอ่ะ ตัวคูณดีนะแต่ว่าถ้าแพงอีกสักหน่อยหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้มันจ่ายแค่เดอะแก๊งตัวถูกเว้ยคุณผู้ชมถ้ามันจ่ายเนี่ยไอ้พวกม่วงพวกน้ำเงินเนี่ยไปอีกสักหน่อยหนึ่งน่าจะได้อยู่ครับ อันนี้น่าถือว่าใกล้เคียงสุดๆแล้ว แต่ยังไม่จบนะเลยตั้งหมุนหนึ่งเนี่ย ตั้งหมุนหนึ่งเนี่ย
Scatter. The earth hides its treasures well, but not for me.
แล้วก็ผ่านไป จริง แต่ภาพ2225ผู้ชมเอ้ย ไปกันตาม
One more.
เจ็บนี้อีกนานปะ แล้วไปเอาความมั่นใจมาจากไหนก่อนมาซื้อเบ็ด50เดี๋ยวอะ ฮะ
I got it.
อย่าคิดว่ามันจะเป็นเหมือนกันทุกเกมนะพ่อหนุ่ม
Treasure.
พึงระลึกไว้เสมอ ด่าตัวเองนี่แหละด่าใครหรอก ไม่มีตัวจ่ายครับ9หมุน ปั๊บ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 ไม่มีตัวจ่ายครับ7หมุน เฮ้ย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  หน้าทองหน้าทองจัดไม่ทองก็เขียวอะเอาดิ ปั๊บ แล้วก็เขียวมาสวยงามพระแปดต่อด้วยหน้าทอง หน้าทอง ฮึบ ฮึบ แล้วก็ผ่านไป <laughs>
Lucky.
นะครับจากน้อยได้มาเพิ่มอีก5 free spin ดี ดีก็บอกว่าดี ไม่ได้คือมันสบายใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้ไม่ได้ลุ้น scatter เข้าอีกตัวหนึ่งนะ คืออย่างนั้นมันรู้อยู่แล้วว่ามันยังไงก็ได้5 free spin อยู่แล้วครับไปลุ้นตัวอื่นมันสนุกกว่าเยอะจัง ไม่มีตัวจ่ายต่อครับ7หมุน โอ้กระบะทองนี่ก็ออกยากเหมือนกันเนี่ย5หมุนครับ ปีแรกเหล็กมาสวยงามประแปดไม่มีตัวจ่ายต่อครับ5หมุนอีกอ้าว4หมุนลงไป3หมุนอาทิตย์ นี่ แล้วก็ผ่านไป อาทิตย์หน้ามา5หมุนเมื่อกี้ก็คือว่าวไปหมดแล้วเฮ้ย ผมเลยยังชอบ <laughs> หมุนท้ายครับ นั่นแหละม่วงมาสวยงามพระแปดแล้วไม่ไปต่อสักหน่อยละทิศ โอ้ คือทุนไหมอ่ะ <laughs> พันโลใหญ่ตกอย่างนี้จะ2,850ผู้ชม ใกล้เคียงนะถือว่าใกล้เคียงนะถ้าหมุนท้ายจ่ายเนี่ย ถ้าเฉยๆแหละไม่จ่ายหรอก
Its treasures well that not
โอ้ย เอาโอเคอย่างน้อยก็ไม่ได้เจ็บหนักมากแล้ววะ <laughs> ไปต่อ สักไม้แล้วกันอันนี้ไม้ที่น่าจะไม้ที่5ไหม ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ จำเถอะ
Here we go.
ถ้าไม้นี้ไม่จ่ายเลยอ่ะผมว่าน่าจะได้อีก2ไม้นิดๆ 2ไม้นิดๆก็ออินไปเลยก็แล้วกันคุณผู้ชม
Find some more gems.
โอ้เบ็ด50ซื้อไม่หมานว่ะ คือ ไม่ได้ว่าอะไรผู้ชมมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ละเกมอ่ะเราเผอิญคิดไปว่าแต่ละเกมมันจะเหมือนกันว่ะมันไม่ใช่ว่ะจาน ไม่เป็นไร ปลอบใจตัวเองไปก่อน5หมุนลูกเฮ้ยดีดี ตีบน ปั๊บปั๊บปั๊บ จะจ่ายต่อบอ แล้วก็ดอกจิกมาสวยงามพระแปด ไม่มีตัวจ่ายครับ มีแค่เดือดแก๊งตัวถูกอ่ะที่จ่ายอ่ะ ตีหมุนนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปีน้ำเงินมาสวยงามพระแปด และก็ม่วงเขียวโอ้ไม่ลง2หมุน หมุนท้าย แล้วทำไม มันไม่จ่ายทักไม้เลยวะเฮ้ย
The earth hides its treasures,
ลูกเพ่
but not from me.
มึงเกินไปอยู่นะบางทีอ่ะ โอ้400กูตามจริงจังมึงอยากให้กูต้องมีน้ำโหนะ ไม้นี้ไม่จ่ายไม้นะออิน แค่นั้นแหละ ทั้งไม่ ลีลาแล้วเกินจาน โอ้
Let's dig up some treasure.
กูเลยยังชอบ เจ็บหมดนะ ปั๊บปั๊บปั๊บปีเขียวมาสวยงามพระแปด ไม่มีตัวอุ้ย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 ก็ต้องคูณไปเนาะโอ้โหนักข้าวหลามตัดไว้ทำไมสักหน่อยวะ นักข้าวหลามตัดมาโอเคอย่างน้อยๆได้เพิ่มไปอีกคูณ2อ่ะ1,062ครับ9หมุนลูกเฮ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บไม่มีตัวจ่ายครับ8หมุนปั๊บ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 ไม่มีตัวจ่ายอีก6หมุน ปั๊บปั๊บ แล้วก็ผ่านไป <laughs> วู้โคตรน่าโดนจัดโอ้มันไม่ลงได้ยังไงอ่ะ3หมุนอ่ะ ปั๊บขอรับแต่กระม่วงครับขโมยความเจ้าสวยงามประแปดต่อด้วยเขียวบ่ไม่เขียวไม่มาไม่มีอะไรบ้าไม่เอาอะไรเลย โอ้ย คนห่วยดิลูกเพ่ เอาหัวใจบ่ หัวใจที่ไรคะ กูเลยอยากชอบเลยอ่ะ
Hides its treasures well, but not from me.
ตามที่สัญญา เท่าไหร่อันเนี้ย7,000 7,500อ่าฮะ ออิน ชอบก็จัดประหยัดทำ มานี่ เดี๋ยวกูต้องมีน้ำโหแค่นั้นแหละจาน ถ้าไม่มีกำไรกูก็คงไม่กล้าเล่นอย่างนี้หรอกว่ะ ไม่รู้อ่ะคือผม มันต้องจ่ายได้แล้วมั้ง5-6มาแล้วเนี่ยเช่น ไม้นี้จ่ายไม่จ่ายผมว่าหนีเลยดีกว่าครับไปเกมอื่นสุดหล่อ มึงจะไปอยู่ทำมะเขือโอ้โหชัดเจนครับ <laughs> โอ้7,000ลูกเพ่ ดีๆ เฮ้ยมึงเอาจริงดิ อู้อ้าวทองมา ไม่มีตัวจ่ายต่อ นี่ไงจานชมพู ไม่มีต่อ What เฮ้ย
The earth hides its treasures well, but not from me.
หาเขาเหวอไปเลยดิฮะทีนี้ กูเหวอไปมั้ยล่ะ โอ้ ไม่น่าห้าวเลยกู คือหน้าสล็อตมันดีมากเลยเว้ยผู้ชมเมื่อกี้แต่มันไม่มี combo เพื่อที่จะเปิดตัวคูณไปต่อ หน้าสล็อตมันดีมากๆเลยเว้ย ตึงเกินว่ะจาน โอ้ไม่ตึงขนาดนั้นหรอกแต่กูห้าวเกิน ไปจบหนีดิมึงอยู่ทำมะเขืออะไรล่ะจัดหมดแล้วนี่พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ กำไรที่สร้างมาจบลงตรงนี้แหละไป กูเลยอยากชอบเอ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อสำหรับวันนี้ครับคงได้พอแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบุยบุยครับ สักทีตัวจ้า คุณละหนหวย